คนที่มาในงานนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการ นักการเมือง คุณทำความรู้จักไว้หน่อยก็ดีนะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับงานของเรา นี่ดูเหมือนกลุ่มคนข้างหลัง เขาก็สนใจคุณอยู่นะ
ฉันมาที่เนี่ยเพื่อมาคุยกับท่าน ฉันไม่สนใจจะคุยกับคนอื่นหรอก นี่ ท่านอยู่ไหน
น่าจะอยู่ทางนู้น
อะไร
คุณจะทำอะไร
ก็ไปหาท่านไง
ไม่ได้ คุณต้องให้ผมเป็นคนแนะนำคุณกับท่านเท่านั้น
ฉันแนะนำตัวฉันเองได้ ไม่ต้องให้คนอื่นมาแนะนำให้หรอกนะ และอีกอย่างเนี่ย ท่านก็พอจะรู้จักคุณพ่อของฉันอยู่บ้าง ถ้าท่านไม่ยอมคุยกับฉัน ก็ให้มันรู้ไปสิ
ก็เอาสิ เนี่ยท่านนั่งอยู่นั่น คุณเคยได้ยินกิตติศัพท์คุณหญิงไหม เวลาที่ท่านหึงผัวเนี่ยนะ น้ำกรดนี่ไม่ได้มีเอาไว้สาดหน้านะ แต่มีเอาไว้กรอกปาก แล้วอยู่ดีๆคุณจะเสนอหน้าเข้าไปแนะนำตัวกับท่านโดยที่คุณไม่รู้จักท่านมาก่อน แล้วยิ่งคุณมีข่าวฉาวแบบนี้มาตลอด คุณคิดว่าคุณหญิงจะคิดยังไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะปลอดภัย คุณต้องเข้าไปในฐานะผู้หญิงของผมเท่านั้น และคุณจำเอาไว้นะ คุณต้องเอาใจท่านให้มาก ทำให้ท่านถูกใจ งานนี้ถือว่าเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ และเราก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ฉันรู้นะ ทำอะไรของคุณอะ
ผมก็จะทำให้คุณสะดุดตาขึ้นมาอีกหน่อยไง
นี่ ฉันมีวิธีของฉัน อย่ามาใช้รสนิยมต่ำๆของคุณกับฉันนะ ป่ะคุยกันได้ยัง
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป